ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เจ้าพ่อปากแดง งวดวันที่ 1 ตุลาคม ให้เลขเด่น 4 เด่นรอง 7 ชุด 3 ตัว 170 524 875 เลขชุด 2 ตัว 4224 4664 4994 7117 7557 7007 ในงวดวันที่ 16 กันยายน เลขเด่น 3 เข้าหลักหน่วยบน คนชี้โชคงวดวันที่ 1 ตุลาคม ให้เลขเด่นบน 2 4 ชุด 2 ตัว 44 45 48 ชุด 3 ตัว 145 948 ล่างให้เด่น 2 กับ 7 ชุด 2 ตัวล่าง 24 28 74 78 ในงวดวันที่ 16 กันยายน เลขเด่นบน 7 เข้าหลักร้อยบน เลขเด่นล่าง 5 เข้าหลักหน่วยล่าง นิตยสารเก่งจริงงวดวันที่ 1 ตุลาคม ให้เลขเด่น 5 7 เลขชุด 2 ตัว 52 53 57 72 73 77 ชุด 3 ตัว 527 547 ในงวดวันที่ 16 กันยายน เลขเด่น 7 เข้าหลัก 10 ล่างหลักร้อยบน ชุด 2 ตัว 75 เข้า 2 ตัวล่าง
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์